มีรถตัวอะไรครับ
หนึ่งพันครับ
เอา
ไปไปตลาดกันครับ
ไป ไปตลาดกันครับ มีน้องเองไหม
ดูก่อน
<laughs> มีน้องอีกไหม ไม่มีไหม เก็บมาทิ้งแล้ว เก็บมาทิ้งเลย
ทิ้งไป
เนี่ย เออ
อะไรทิ้งไป
เก็บทิ้งเลยเก็บทิ้งเลย
อ่ะ
โอ้นี่ไง
โอ้ย
ทิ้งไป
เก็บทิ้งเลย
อ้าว
น่ากลัวจริง
ทิ้งไป
โว้
เอากองไว้ดีๆเดี๋ยวมันโดนกันเอากองไว้เอาถุงนี้ใส่ก็ได้
เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุง
เก็บใส่ถุงเลย
ๆเลย
เดียวเดียว
สบายดีสวัสดีจ้าเนาะน้องไอรินรับกระคายของแล้ว พอดีขึ้นโต๊ะขึ้นยังแล้วมาซอยทีมทางนี้ก่อนเพราะว่า
เก็บของเก่าไปขาย
ค่ะ
หาเงิน หาเงินซื้อนมให้ลูกดิ สวัสดีครับ เอฟ ซี เลย
ดีครับ
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงมันจะบาดมือมันจะบาดมือ น่านฟ้าทำอะไรครับวันนี้
ทำเก็บของครับ
เก็บของเก่าไปขายใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเก็บได้เยอะยังเนี่ย
เราไม่เก็บครับ
น้องไม่เก็บเหรอ
น้องเก็บอยู่
ต้องเก็บตัว
<laughs> มามาออกมาเลยเดี๋ยวออกมาแล้วเนี่ย
น้าฟ้าจะไปกับน้าทีมไหมน่ะ
ไปด้วยไหมเนี่ย
ขายของขี่รถไปด้วยไหมน่ะ
มันเลอะมันเลอะ ไปด้วยไหม ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไปก็ไม่ไป เห็นรถหรือยัง
ไป
ไปไหม ไปกับน้าไหมเนี่ย
เต็มรถหรือยัง
<laughs> สบายดีสวัสดีครับ แล้วก็เก็บของขึ้นหลังรถแล้วชุดหนึ่งเนาะ
เก็บของมัน
มาเบิ่ง
โอเคเก็บแล้ว
ครับ เต็มละชุดแรก เราไปสองรอบนั่นรอบ รอบนี้เอาลังเบียร์กับกลังกระดาษกับของเล่นของนานฟ้านานนำไปขายก่อนครับของเก่าแหละไม่ได้ใส่ละ อันก็
พี่เอาที่เรา
พากันเก็บขยะรอบสองครับอันนี้รอบสองที่เอาไปขายรอบสอง มันจะเปื้อนนะไปด้วยไหม
พาไปกับน้าทีมไปไปเก็บรอ
ไปไหม ไม่ไปใช่ไหม
น้าทีมไปเลย
ไปเหรอ
ไปไหม
ไปก็ไป
ไปไปเปลี่ยนรองเท้ากันไปไปไปเปลี่ยนรองเท้ากันไป
ไปก็ตามไปเลยไปเลย
ใส่รองเท้าคนละสี
เขาเท่เขาเท่
ไปไปจะท่วงเขา
ไปไป
จะท่วงเขาเขาดีเครียดเขาจะบอกไป
ชีวิตเขาเท่แล้ว
น้องยืนดีๆครับไปขึ้นรถไป ไปตรงนี้เลยใช่ไหม ฮะ <laughs> ไปไปข้างหน้าไป
ไป
โอ้ยน้ำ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  น้ำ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 เออเออ โอเคยื่น ไปขึ้นรถเลย
อ่า
เปิดประตูก่อน ได้ ขึ้นเลย เปลี่ยนเสื้อออกใส่เสื้อตัวเก่ากันครับห่อนแห้ง ไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่
น้องเก็บ
จะเก็บทำไมมันไม่ได้เกะกะตัวเอง เอามานี่เอามานี่
นี่
ไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละไม่ได้เกะกะขาตัวเองไม่ถึงหรอก ใช่ไหม นั่งบนนั่งบนเบาะเลย เอาอย่างนี้แหละไป ปิดประตู เอามือออกมือออกเอามือออก มา นั่งดีๆขึ้นมานั่งบนเบาะเลย มานั่งบนเบาะ เอ้ยอย่างนั้นแหละ น้องจะเอาอะไรไปขายด้วย
แต่อันนี้
ให้แหละจะเอาขนมไหม
เอาครับ
เอาครับ เดี๋ยวกลับมาได้ตังค์จากขายของแล้วไปซื้อนมเนาะ
ครับ
อืม ไปกันเลย
ไปกันเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ตรงนี้
บอกทางได้นะน้าไม่รู้ทางนะเนี่ย โอเคไหม
ไปเฮ
น้าไม่ได้มาตลาดนานแล้วให้น่านฟ้าบอกทางด้วยนะ ไปทางไหนครับ
ไปทาง ทางขนม
ทางขนมยังไม่ได้ไปขายของเลยไปทางขนมยังไง นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ ไปขายของก่อนก็ไปทางขนม ไปไหนต่อที่นี่
ไปถึง ไป
ไปไหน
หาตังก่อน
ไปหาตังก่อนใช่ครับเอาเอาอะไรไปขายนะ
เอาเงินไปขาย
ไม่ได้เอาเงินไปขายเอาของเก่าไปขาย
โอ้ อันนี้ นี่
อะไรครับ
นม
ฮะ
นี่
อะไรเหรอ
นี่
ว้าว เห็นเขาเล่นว่าว <laughs> ล่มมาจน เขาเล่นว่าว
เหรอ
ใช่ครับ
เขาเล่นเบ้าสนุกหรือยัง
สนุกดีจังอยากเล่นไหม
รัก
เดี๋ยวให้หมอมีพาเล่น บอกป๊าป๊าซื้อว่าวให้นะ
ครับ
เอ๊ะเขาไม่มาขายตอนนี้เขาไม่มาขาย เดี๋ยวป๊าป๊ามาให้ป๊าป๊าซื้อว่าวให้
ได้
อืม
มันแรงเกินไป
ถึงแล้วเนี่ย
หืม
ถึงแล้ว
อะไร
ถึงที่ขายของแล้วนี่ไง เห็นไหม
ไม่เห็น
นี่ไง เลี้ยวเข้ามาแล้วนี่ไงไม่เห็นได้ไง ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
น้องเคยมาไหม
เคยมาอยู่
มากับใคร
มาก่อนนะทีม
ว้ายนี่ครั้งแรก ใช่ไหม
ใช่
ไหนบอกว่าเคยมานี่ครั้งแรก ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ขายของเก่าเอาตังค์ไปซื้อขนมครับ
ครับ
เอาใช่ไหม
ด้วยครับ
จะกินอะไร
ไปกินขนม
กินขนม เอามือออกเอามือออกเอามือออกจากประตูเอามือออกจากประตูโอเค ดับเครื่องก่อน
นั่งรอ
นั่งรอก่อน
เตือน
ตอนนี้พักเที่ยงอยู่นั่งรอก่อนใช่ไหม <laughs> มาตอนเที่ยงพอดีครับ พนักงานขนของลงไอ้กินข้าวอยู่ นั่งรอใช่ไหมเนี่ย
ใช่
รองเท้ากับใส่คนละสี คนละคานเดียวกันแต่ว่าคนละสี <laughs> ร้อนไหมน้องร้อนไหม ร้อนไหม
นั่งขอ
เฮ้ยไม่ขอเล่นหรอก ร้อนไหมเนี่ย
ร้อน
นึกว่าจะหนาวใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นเลย อ้าว
น้องเอาไปทิ้ง
นอนเล่นไหม จะนอนเล่นไหม
ฮะ ไม่
ไม่นอนเหรอ เอ้า ว่าไม่
ทำอะไรครับ
<laughs>
ทำของครับผม
ทำของ
ครับ
ข้าวแห้ง
ข้าวแห้งใช่ไหม
โลจักบาทครับข้าวแห้ง
เฮ้ยเก่งใช่ไหม แห้งครับขายนะจ๊ะ ขายของเราซื้อโลละสามบาท
อืม รับซื้อโลละสามบาทข้าวแห้ง ถุงข้าวแห้งเล่นครับ สองศูนย์เจ็ด สองร้อยกว่ากิโลดีเย็น สไลเดอร์น้องไม่ได้ขายนะ เขาจะได้ตังค์ไหมเอาสไลเดอร์น้องมาขายแต่แต่แต่พี่เขาไม่ซื้อ แต่คุณยายไม่เอาสไลเดอร์สไลเดอร์ขายไม่ได้ สไลเดอร์ขายไม่ได้นะ เอาให้คุณยายเลยไหม เอาให้คุณยายเลยไหม
ไม่
เอาไม่ให้เหรอ ปากเปื้อนปากเลย ลบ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  เห็นไหมนะคุณยายคนลงแล้วนะ คุณยายไม่เอา
ทำบัตรน้ำเพิ่นไปบ่ลืม
คุณยายไม่เอาสไลเดอร์น่านน้ำน่านฟ้าเลย
โอ้ยเย่ไปแซงไปเลยดีเย่
จะได้ตังค์ไหมเนี่ย น่านน้ำน่านฟ้าไม่ได้ตังค์แล้วสไลเดอร์ไม่ได้ขาย ใช่ไหม ได้ตังค์ซื้อขนมไหมเนี่ย สไลเดอร์ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
เอาตังค์ไหม
เอา
เอาเหรอ หึเอาอยู่เหรอ <laughs> อยู่รอไหมมาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มเพื่อนเอ๊บ ไปขึ้นรถกัน
ไม่
เอานี่ไหมขึ้นรถเจ้าของนี่ไหม <laughs> ไป นั่ง ไปเลย
ปิ๊กปิ๊ก เสียงอะไรนะ
เสียงน้องบีบแต่
เหรอ
ใช่ เดี๋ยวใครกลับมาอีกเทีนึงครับเพราะว่าเอาลงไว้นี่ก่อนของ แล้วก็จะกลับไปเก็บเอา ของเก่าอยู่ร้านมาขายอีกรอบหนึ่งครับแต่ร่วมบินเที่ยวเดียวเลย น้องน่านฟ้ารออยู่ร้านนะ
ไม่
อาบน้ำรอไงแล้วเราไปซีเจกันโอเคไหม เดี๋ยวนะกลับมาเอาตังค์แล้วไปซีเจโอเคไหมครับ อาบน้ำรอเลยอาบน้ำรอๆไปซีเจเลย โอเคไหมนี่
โอเค
โอเคแล้วนะ ไหน
เก็บเก็บ
ว่ามันกัดก็จะไปตัวเนาะ
ทอนไว้แล้วล่ะ
จ้ะผ่อนแล้วครับผม อาบน้ำให้นานฟ้าเด้อ เราตกลงกันแล้วว่าได้เงินเราจะพากันไปซื้อขนมก่อน <laughs> บอกกันบ่ยอม
อาจจะอาบอาบน้ำไว้ก่อนสัน
จ้ะ
เก็บเอาฟองอันเก็บไว้เบิดละ
เก็บเอาฟางกันแล้วกัน ห้องเล่นน้ำน้ำเอาไฟเพิ่นเบาไอ้เอาลงก่อนไปทางรถยางเลยเบิ่ง เขาเจ้าบ่รับสื่อบ่รู้ว่าเป็นหยัง
บ่ซื้อก็เอาไปโลด
เขาเจ้าบ่เอาไปกับห้องร้านเขาเจ้าไหม ไปกับห้องร้านเขาเจ้าเขาเจ้าเลยบ่เอา
บ่
เออ เขาเจ้าก็จะเจ้าไปยังไหม
ว่าบ่ซื้อก็เอาหิมไปโลด
กินด้วยแล้ว
เอาเอาหิมไปร้านเขาก็บ่ให้หิมแหม เอาหิมไปร้านเขาบ่ให้หิมเนาะ ว่าคันเขาบ่ซื้อก็หิมไปโลดซั่นเด้
อันนี้ก็ไว้ตะไคร้รอบไหมเพราะว่ามันหน่อยอยู่นี่ โลมันหน่อย เอาไปขายรอบไหม
โลบ่นะ ว่ามัน เขาเขาอันว่ามันสิ้นส่วนเขาจะเอาเบิด
เขาเอาเบิร์ดแต่ว่าเขาตะไคร้พร้อมนี่มันของเห็นไหมมันจะได้ราคาหนึ่งเก็บเวลาจะได้ราคาหนึ่ง
โอ้ ไปเบิดเลยอันนี้ <laughs> หกเลย เก็บเอากันแฟนเลย ถุงอันนั้นเอาได้เดินกระสอบมันขวดขวดอัน ขวดอันนี้แหละขวดอันเขาเรียกว่าอีหยังนะโซดา
ไม่ขาด
อันนี้
ยังไม่ได้ขาดขาด
อันนี้โอ้ตาย เดี๋ยวหาถุงไม้ก่อน
เออได้ไหม
อันนี้กับอันเดียวกันแหละแต่ว่ามันมีหนูของเลยหุบไปเลย
อืม ไปปล่อยใส่กระจกดิ
กะจิโดตัวไอ้ตั้งแต่ตอนห้องอัน ห้องหุ่นไหม
เออ
<laughs> ตั้งแต่ตอนน้องหงอันทอนน้อยแต่ตอนอัน ที่ว่าน้องหงอัน มีอันไอรินอยู่ในท้องเนาะ
คันคันเจะคอจะได้ส่วนแบ่งเจะคอต้องไปขอพนันฟ้าเด้อ
<laughs>
ไปได้ส่วนแบ่งเด้อ
ขอให้หยังเนาะ
<coughs> มานันฟ้านี่มีส่วนใดส่วนเสียเนี่ย
หุ่นอ่ะ
แต่ว่าตกลงกันแล้ว
ส่วนใดส่วนเสียหยัง
อยากออกไปหาอยู่รถ
<laughs>
ค่าบัญญาศึกษา
อันนี้ของแยกขวดใสอย่างเดียวเลย
งาน ไปจะบ่ได้ราคาร่วมนะจะได้เป็นราคาขาย
อันนี้กับแมนอยู่ในลังหกขวด เอาอยู่ในลังขวดอะไรนี่ อันนี้ขวดอันนั้น อันนี้ขวดอันนั้นบ่เป็นขวดใสอันนี้ ขวดใสอันนี้
อันนี้คอยใช้บ่
บ่อันนี้ขวดใส อันนี้ขวดขวดดำอ่ะ มันมีหนูของหุบไปเลย
มันมีขวดลิโอนะ
บ่ขวดอันเหล้า เหล้าอันที่ว่าเหล้าขาว
อืม คนไปกัน
เต็มรถคือเก่า
เสร็จเรียบร้อยครับ เต็มหลังรถอีกรอบนึงคือเก่า ไป ไปขายของเอาเงินมาให้น้องนานฟ้าซื้อขนมกันครับวันนี้ พากินขนมอาบน้ำทาแล้วยังเห็นรอบนี้ผมไปผู้เดียวเนาะน้องนานน้ำ นานฟ้าอาบน้ำอยู่ เตรียมตัวไปซีเจไปซื้อขนมครับ <laughs> ไปน้ำปะ
อีลาสิตื่นกินนม
ไปซีเจน้ำปะ
อีลาสิตื่น
<laughs> ไปขายกันนะ
ค่ะ อ่าน้อยๆใส่เสื้อผ้าอยู่
จ้ะ มาลงรอบสอง เรียบร้อยแล้วครับเอาของเก่ามาขายนะมาเบิ่งยอดที่ใดเนาะ นี่ครับยอดทั้งเบิด เก้าศูนย์หก รายการแต่ละชนิดครับเดี๋ยวมาขายเนาะ ผมก็สิกลับบ้านไปอาบน้ำกันครับเพราะว่าเปื้อนเหลือเกิน อาบน้ำแล้วก็สิพาน้องนั่นนันฟ้าเนาะ มา ซีเจตามที่ตกลงกันไว้ครับ ไป พากันอยู่ร้านครับผม ขับรถก่อนมาเนี่ย ใส่รองเท้าเร็ว
นู่นเหรอคะเอาคู่นั่นเลย
เอาคู่คนบอก
ผมไปไหนก็
ไปครับไปตลาดบัดนี้ ขึ้นเลย
แม่
คนอยากนอนนะครับแต่ว่าอยากไปตลาดเลยบ่นอน
โอ้โหได้เป็นพันเลยเหรอวะ
อืม
ได้เป็นพันเลยนะ
นี่ไง
พัน
ว้าว
ได้พันนี่ดีเลย
อืม ได้เก้าร้อยหกบาทเอาท่อนเขา ไป เอฟ ซี เราไปตลาดกันครับ
เอฟซี
ไปลาลาแล้วค่ะ
มีงบเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่
มีรถตัวอะไรคะ
เอา
หนึ่งพันครับ ไปไปตลาดกันครับ
ไป ไปตลาดกันครับ
อืมเห็นไหมเบบีออกแล้วนั่งด้วยกันได้เห็นไหม <laughs> นั่งด้วยสองคนตอนมีน้องนั่งไม่ได้ใช่ไหม น้องอยู่ไหนล่ะ
ไปตลาด <laughs> บอกมีมีเลยบ๊ายบายมีมีเลย
เอาอย่ามาเปิดเสื้อทองทำไม
บ๊ายบายมีมีเลย
บ๊ายบายมีมี่นะ
บ๊ายบายเจอกันนะคะ
บ๊ายบายเจอกันนะครับบาสัน สร้างว่าเห็นมันบ๊ายบายเจอกันนะครับ
บ๊ายบายเจอกันนะครับ
ไปซีเจก่อนนะคะไปทำไมซีเจ จะไปซื้ออะไร
ไปเจอขนม
ไปซื้อขนม
นั่นแหละที่ต้องการ
โอ้ขนมอยู่บ้านเต็มเลย
มีน้องเองไหม
ดูก่อน
<laughs> มีน้องอีกไหม <laughs> ให้มีไหม
ให้มีอีกไหม
ให้มีอีก
เอาเอาผู้หญิงหรือผู้ชาย
จะเอาผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เอาผู้หญิงอีกแล้ว <laughs> ทำไมไม่เอาผู้ชายบ้างล่ะดูว่าผู้ชายจะหล่อไหม
<laughs>
ไม่หรอ
น่ะเอาผู้หญิงเหรอ
ใช่
ไอรินสวยไหม
อาลีสวยจังครับ
หรอน้องใครไอริน ไอรินเป็นน้องของใคร
ไปน้องของพา
น้องของฟ้า นั่งลงดีๆมันจะหัวจะน่าหิมเด็กหัวมันจะคลุกไปเลย นั่นฟ้าจะไปซื้ออะไรที่ตลาดด้วยนะ
ไปถือขนม
ไปเอาเฟรนช์ฟรายไหม
ไปครับ
เอาเคฟไหม เคฟเอาใส่ไส้กรอกไหม
ใช่ครับ
โอเคครับเอาเคฟกับว่าต้องไปใส่ไข่ให้ได้ผิดผิดมนคัก
อืม
ทำไปใส่ไข่มันบกกรอบ
เดี๋ยวของบอกกัน ถึงตลาดแล้ว
เธอแล้วอันแม่มามาตลาดซื้อเคฟใส่ไข่ให้มันบอกแม่ว่าใส่ไข่มันจึงเสียบเอาเคฟบ่มีจากมัน
โอเคไม่มา
เคฟไม่มานั่นฟ้าเลยไม่ได้กิน
ตลาดไม่เยอะเลยวันนี้
เอ้าวันนี้ไม่มีตลาดทำไมล่ะ
ตลาดน้อยจังเลย
เอ้ากับข้าวไม่มีเลยจะกินอะไรล่ะทีนี้
มีกี่บาท
มีกี่บาท
ดูตรงเดียวนี่
เอ้า ไหนเอามาดูสิ
น้องใหม่
เอาเอาใส่
มาใส่กระเป๋ากางเกงกันเลย
แล้วมีมีกี่บาทแล้วอยู่อยู่ถุงน่ะเอามาดูสิ <laughs> โอ้ใหม่ว่ะสัเอาไปไปไป
มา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 อุ้มมาโอ้ยเสียงกองแกงกองแกงเลย
โอ้ยคนอะไรนี่ตังเยอะจังเลย
มาอุ้มกัน อุ้มกันอึ๊บนะ
หนักเนี่ย วนวนน้อยเลย
อุ้มเลย
ไป
ไปโอ้ยเอามือจับเงินเลยผม
<laughs> เนี่ยดูนะขนของอะไร
คุณยายขนของ
โอ้หัวกักมา
เดินตลาดกัน
เออหักหนักเนี่ย เราจะได้อะไร
น้องน้องน้องเดี๋ยว
จะเดิน
เดินมามาจับมือกัน
เดินจับมือนะของเรา
ดูหมามันจะมันจะไปใกล้มันนะตัวใหญ่มากไม่ได้เอาหมวกไปนั่งเลย
รอก่อนรอก่อนกลับมากลับมา งานป้า
นานฟ้า
ไปเลย กลับมา รอน้าหงก่อนรอน้าหงก่อน
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ
ดูน้าหงเอาอะไรเนี่ย
กินไหมแครอท กินไหมครับ
<laughs>
เอาหัวใส่เท้าก่อน
ให้น้าหงเอาแล้วน้าหงเอาแล้ว
เอาแล้วครับพอแล้วอยู่บ้านก็ยังนอกเอาไปไว้เฉยๆ
โอเค
เมื่อนั้นไอเอาไปหัวอ้อนดีๆเนาะ
จ้ะ
ไม่ได้มันคือมีแต่หัวอันใหญ่ๆ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
หัวนี่แหละอ่อนดี
ฮะ
เป็นยังไง
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ดื้อหลาย ดื้อหลายจนให้อุ้ม ไปไป โอ้ยรองเท้ากับปดทิม ไปไปรอที่รถเลย
มันเลย
<laughs> ดื้อคักหลาย <laughs> ไปเอาไปไว้รถก่อนแล้วเราค่อยไปดูเอาอีกเราเดินไปดูอีกว่ามีอะไรเอาไหมหูหัวหมูใหญ่ๆเลย
ของพยานบงนั่นเลย
ไป
ไหนเราขายของขอได้กี่บาท
ตัวนี้
ไหน ได้กี่บาท
ต้องเป็นเลขกี่บาทอันนี้เลขกี่บาท
ได้กี่บาทล่ะนี่อันนี้ได้เท่าอันนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
ทำมาทำอันอันนี้ก็สองอันเลย
ใช่เหรอ
นะเอ่ออันนี้เลขไปลงไปมันจะเห็น เค้กเขินไปเลย
ได้กี่บาทอ่ะน้าหงมาแล้วให้น้าหงขึ้นด้วยเลย
ไหน
ให้น้าหงนั่งด้วย
ไป
ใส่อย่างนั้นแหละโอเค อ้าวเหมือนคนอ้วนใส่เข็มขัดเลย <laughs> นี่ไงอันนี้รัดสองคนใส่เข็มขัด ได้ไหมถามน้าหงดิ
ไม่ก็มีเนาะป้า
ไป
ไป
ไปซีเจกัน
มึงวันนี้
<laughs> สบายไหม
มา
ได้ไงก็เป็นอย่างนั้นเลยใส่เข็มขัด
มาตลาดบ่ได้อย่างเนาะได้แต่ลาบเป็ดให้อันให้ไอทีมน้องหงก็จะได้กินข้าวต้ม
<laughs>
เอาข้าวต้มไปสองถุงไปกินกับน้าฟ้าแต่บ่กินดอก เอาไปซื้อ หางนี่ก็ไม่มีอะไรกินเลย
มันลงไม่ได้นะใส่เข็มขัดแล้วนะ
เอาใส่เข็มขัดแล้วจะลงยังไง
จะยืนไม่ได้นะนั่นน่ะ
อ่ะกดออกแหน่เออ
เอาออกเร็วเอาออกเร็ว จะได้เล่นดีๆถ้าใส่เข็มขัดเราไม่ได้เล่นนะโอเค
อ่ะเบาๆเบาๆไปเราไปเจมอกันเถอะ
นี่ไงบอกให้รถหลบเลย
นั่งดีๆนั่งดีรถเยอะ
หลบเลยครับบอกเขาเลย
ลูกโป่งเขาเอามาตกแต่งร้านเขาจะไปอยากได้ของเขา
<laughs>
<laughs> น้าชิมแกล้งน้ำฟ้านะนี่แกล้งน้องทำไมนี่ บอก
ใช่ไหมโดนแกล้งแล้วใช่ไหม
เฮ้ยน้าทีมนี่ทำไมแกล้งเด็กเนาะ
เขาจะไปอยู่บอกให้เขาหลบทำไม
รถพี่เต้ยนั่นน่ะ พี่เต้ยนั่นน่ะ
ไป โอ้รถอ้อย เห็นไหมนะคันใหญ่เลย
ทำแบบโอ้แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบแบบนี้ <laughs> น้าหงเห็นรถอ้อยวันนั้นน้าหงยังว่าโอ้เขาคนลำมันไปยังไร
อันนี้อ้อยล่ำนี่
อัน
ชวนหน่อยครับ
โอ้
ฮะ
สนหน่อยครับ
แต่แต่เป็นเด็กหน่อยย่างไปโรงเรียนพอรถอ้อย ห้องขอขอลำอ้อยน้อง
ขออ้อยเขากิน
ชวนหน่อยคร
เขาเนี่ย
ไม่ใช
ับ่
หลบหน่อยครับ
หนูเคยครับ
จะบอกให้ซนทำไม มาหน่อยวันที่วันจันทร์
รถอะไรน่ะ
โอ้รถส่งของครับ
รถควันครับ
โอ้เขา
รถบรรทุกไม่ใช่รถบรรทัด
บอกว่า <laughs> บอกว่าจะได้มาตลาดเลยอันโอนไปเลย
อืมว่าเป็นยัง
โอนออมเถอะ
ว่าจอดก็ได้ห้องค่อยนั้น
อันนี้
อ้าวใช่เหรอ
ใช่
เจมอเหรอ จะมาซื้ออะไร
ไปซื้อซื้อ
มาซื้ออะไร
เออน้ำเขียว
มาซื้อน้ำเขียว
โอ้ยซื้อเจียวบ่มาที่เก๋ก็ได้ดอก
อยู่ร้านเราก็มี บายน้องหงก็จะไปซื้อของไว้ให้เบบีน้องหงจะไป
ไป
ดูของเบบีก่อนไป
แล้ว
อ่า เดี๋ยวน้องหงจะใส่รองเท้าให้เด็กก่อน อ่าอุ้ยไอคือห้อยดีเถอะ
ไอ้เจ็บ
ไป ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งรถเยอะไม่วิ่งอันตราย
มา
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
นี่อ่ะ
เดี๋ยว น้องหงเดี๋ยวนุ่งไปกินเดี๋ยวที่มีนุ่มงัวเด้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้าฟ้าไม่กินอันนั้นน้าฟ้าไม่กิน
ดูก่อนดูก่อน เอาอะไร
ไม่เอาหรอกน้าฟ้าไม่กินอันนี้น่ะนั่นไม่ใช่ของน้าฟ้าน้าฟ้าไปดูนู่นของน้าฟ้าเนี่ย
ไปดูเอานุ่นเหรอ
นี่เอาเอาอันนี้น้าฟ้ากินอยู่นี่เอากล่องเล็กใช่อันนั้นกินอยู่ป้าย พอแล้ว
อะไรอีก
ไม่พอกินดอกตั้งโปรตีนมาแล้ว
อืม
ยาน
ไปไปดูขนมเลย ไม่ใช่ขนมอยู่นี่ อ่า นะเลือกเอากันเลย เลือกกันเลยเลือกกันเลย เอาไหน
อันนี้ อัน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เออ
ได้เอาเลย
โอเคไป
ไป
ได้แค่นมกับอันนั้นเหรอ
<laughs> ไปขึ้นรถเลย อะไรตัวอะไรเนี่ย
หมา
หมา หมาป่า
หมาป่า
วูบ
เก่งแต่ว่าเหลือห้าสิบห้าค่ะ
เอา
<laughs> ว่าหมาป่าหอนหมา
นี่
ไปขึ้นรถเลยอ่ะ
น้ำหนักน้องหงเหลือแค่ห้าสิบห้านะ
อ่าไหนน่านฟ้าได้อะไรบ้าง
ต้องมากินมันผู้ใหญ่ไหมมันกินเป็นดอก กินเป็นเหรอ
ของ ของน่านฟ้าใช่ไหม
อืม
ได้อันนี้อันนี้ก็นาบอกให้เอาดอกบ่เอาดอกแต่ว่านาบอกให้ยับเอา
อืม
มันล่องแบบนี้เอา
กินไหม โอ้ยกลัว
ใช่เดี๋ยว
ไป ให้ได้
ยังไม่นะ
ให้ได้ฮิมไปจอด แล้วให้น้องเอาฟักเอาอันยังบวบ
เอาบวบกันบ่
จ้ะ
จ้ะ
จ้าสำหรับคลิปนี้กะน้องหงกับไอทีมกับน้องน่านฟ้าก็ขอจบคลิปแล้วนี่ละจ้า
มันล่องแบบนี้เอา
ไปกลับไปนอนไป
กลับก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเอาไว้พอกันคลิปหน้าจ้าเอาไว้พอกันคลิปหน้านะคะบอก เอฟ ซี ก่อน
<laughs> อยากนอนเหรอนะครับเดี๋ยวพาน้องน่านฟ้ากลับไปนอนพักผ่อนกันวันนี้
อยากนอนแล้วให้เจ้าของตื่นเต้นตลอด
เดี๋ยวไปพอกันคลิปไหนพี่นายครับคลิปนี้กับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะให้โอเคสวัสดีครับรอๆก่อน
สวัสดีครับเร็ว
เจ๊เจ๊เจ๊
เท่ๆโอเคกินไหม
หล่อเท่
กินไหมครับ
กินครับ
ให้น้องหงเปิดให้ไหม
เปิดให้
ไม่มีหลอดนะ
อ่าดึกกินเลย เดี๋ยวอันนี้ไปก่อนโอเค
เดี๋ยวทำหกนะ
อ่ะมานั่งกันดีๆนั่งกันน้องหงดีๆเอาหลอดอันนี้ได้ไหม
นั่งกันนั่งของกันแล้ว บอ
กาแฟน้องหงลืมขอหลอดให้ ไปว้ายอันนี้มันเล่นยังไงเนาะ